ไม่ไหวแล้วมั้งให้แตกแล้ว
มันไม่กลิ่นมันไม่โล่งจมูกไม่อะไรเนาะ
ไม่โล่งไม่โล่งไม่โล่งกินอับอับ
เออ
อืม
เออ
หอมจริงแต่หอมอับอับ
หืม
กดกดดันจากพระหลวงตานั่นว่าน่ะ เออ
กดดันสิทำเป็นหน้าเบ้ใส่เราจะเจ็บไม่เจ็บก็ไม่บอกจะคุยกับเราก็ไม่คุยพยึกหน้างึกงึกใส่หัวแงกแงกอยู่
มันเป็นเส้นหนีก่อนเนี่ย
เหรอ เออ
เออที่อื่นพอได้นะแต่ตรงเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นสองฝั่งไงนะมันจะทนไม่ได้
วัดวัดอะไรดงเจริญนี่
มาจากดงเจริญอีกลูกมา
ถ้าใครกด นานๆกดจะทนไม่ได้
อ๋อเหรอ
ไขหลวงพ่อเมื่อกี้
อืมที่มารวดเนี่ย
อืม
โอ้ต้นชุมแสง
เฮ้ยดงเจริญ
อ๋อ อาศัยรถมา
เขาเป็นพระครูเดียวกัน
เออมามาเรียนไง
อืม
มาเรียนแล้วก็เลยมานวด
อายุเขาเท่าไหร่นะหลวงพ่อ
เอ๊ะด็อกเตอร์นี่อะไรมันเนี่ย
อ่า
ด็อกเตอร์นี่ประมาณสี่สิบห้าสิบ
สี่สี่ไม่ถึง
สี่สิบกลางๆนี่แหละเอา
เออ
สี่สิบกว่า
เป็นเกณฑ์นะ
โอ้ยอีหนูอีหนูอีหนู
แต่ก็เรียนมานานแล้วนี่
เออ
จะแอ่นทำไมเวลาเจ็บอ่ะ
อีหนูอีหนูอีหนู
เออ
เจ็บตะลอไม่ใช่เจ็บผม
พรุ่งนี้ก็ต้มปลาเนาะนายกเนาะ
โอ
เอาก็กระดูกออก นี่นี่ห้ลวงพ่อ
เออ
ผมไม่ได้เป็นคนอะไรที่เรื่องมากนะ
เออ
แต่ไอช่วงท้องอ่ะเอาไว้ให้ผมช่วงพุงอ่ะ
เออ
กุ้งก็ได้หลวงพ่อ
เออพรุ่งนี้
แล้วจะดีดทำไมเอ้า
สั่ง เออ เออ
เมื่อกี้บอกแบตหมดไม่ใช่เหรอหลวงพ่อ้
โอ
นะนวดอย่างคนง่วงนอนไม่มีแรง
โอ้
อืม
อืม อืม โอ้ยเออ
แล้วแหละหลวงพี่ไปไหนหลวงพี่อ่ะ
เอ้ยอยู่วัด
อ๋อ
โหวันนั้น
แย่
จำศีล
แย่
วันนั้นจะมานวดอยู่ ลอง
แย่เมื่อคืน
ลองแกล้งไลน์ไปบอกนะ
เออ
จำศีลหรือไงตอนเนี้ย ตอนนี้น่าจะออกจากโบสถ์
ไอ้เคียยังไม่สึกไง
ยังยัง
ฮัลโหลพ่อ
อยู่ยาว
โอ้โหยาวเลย
บอกรอเป็นเจ้าวาดเลยเหมือนกันอะ
ไม่ได้เอาไปโอ้โหเทศวันนั้นหนูไปฟังเทศเลย
โอ้ ไม่ ไม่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 
เหรอ
น่าจะอยู่อีกยาวกว่าจะให้ศีลให้พรเป็น
เออ
หนูหนูบอกแล้วหนูหนูบอกกับพี่นะหนู
ส่งซิกก็ไม่มีใครบอกสักที
อืม
เออ เออ เออ
ขอบคุณหลาย
โอ้ยเออ
โอ้ยก็จะปิ้นก็ปิ้นไปทางนู้นจะปิ้นมาทางนี้เห็ดหยัง
ๆวันนั้นที่ไปฟังเทศน์นะรู้ว่าเอ๊ะพระที่ไหนมาเทศน์ที่ว่าไปงานบ้านอาจารย์เนี่ย
ที่ไหนอ่ะ
ที่บ้านในนะสระเด็กอะ
อ๋อ
หนูก็เอ๊ะหลวงพ่อพระหลวงพ่อที่ไหนมาเทศน์หนูไม่เคลียร์เทศน์นะนะ
เออ อ่า
เออหนูก็
เสียงยังกับหลวงพ่อ
เออ
หลวงพ่อคืออะไร เสียงดูเหมือนพระมีอายุอ่ะ
อ่าเหมือนเหมือนท่าน
เออเหมือนเหมือนเหมือนพวกอายุห้าสิบอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อืม
พวกห้าสิบหกสิบไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้เลย เทศ เทศงานนายกนี่ไม่ได้เลย นักเทศเก่าด้วย
ไม่ใช่
อืม
แล้วจะเอามากี่องค์เนี่ยเอามากี่องค์
โอ้ออบออบออบอบอบ
เอ๊ะถามว่าเอามากี่องค์ก็ไม่ยอมตอ่บตลอด
แหม ถามกี่องค์แล้วขยี้ด้วยอ่ะ
เขาจะได้เตรียมไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ
อาหาร
อาหารเพลถูก
อืม
อุ้ยหลวงพ่อมาคนองค์เดียว
แบบเอาข้าวต้มไปถวายให้
หลวงพี่เคลียร์ก็บอกแล้วอ่ะ
อืม
ไปเทียบมาแล้วอาจารย์
ไม่ได้มา
เอาหลวงพี่ดีเจ
มามันก็ไม่รู้บอกแล้วอ่ะ ก็บอก
พี่เบน
ไปเมื่อเมื่อคืนไปเทศโยมถวายเข้ามาหลายถังไง
พี่เบน พี่เบนไม่ให้ซื้อผลไม้มาให้น้องให้ลูกกินบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เลย
เลยอ่ะ
ใครนะ
พอดีเลยนายก
อะไรเนนเนนเนน
เนนไม่ได้มา
อืม
ก็เลยแบ่งปันมาต้ม
เออ
ไปไป
ข้าวต้มให้
ไปเรียนแล้วมั้ง
นายกเลย
พี่เบนใจร้าย
อืมได้ไม่ได้
อืม
ใจดีก็หมดเลย
ไลน์ไปบอกเลยนะ
อ่า
เลี้ยงน้องเลี้ยงคนอื่นเลี้ยงคนไม่ได้
ถ้าไม่มาพรุ่งเนี้ยเดี๋ยวจะรวมกลุ่มเด็กวังหลุมไปปิดตะพานหินนะ
คนไม่ได้
จัดไป
อัดเสียงหรือยังเนี่ยอัดแล้วหลวงพ่อ
เนี่ยต้องอัดซะหน่อยซะมั้งเนี่ย
ไม่ต้องอัดรอหลวงพ่อไม่อายเขาก็เอา
นั่นเนี่ย
เออ
โอ้ยอายโอ้ยอายอยู่คนเดียว
เออ
ไม่ให้รู้เลยเออใจร้าย
เอ อ
ตลอดแกก็อายเขามั่งโอ้ยโอ้ยอายโอ้ยอาย
เออ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะยาอะไรอ่ะ อ๋อ พี่เบนไม่กิน เราก็กินอะไรนี่เดียว.